สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับผมกับช่องหามาทำกินนะครับผมสวัสดี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนื่องในโอกาสสงกรานต์ ปีหกสี่นะครับผมซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยของเราก็ว่าได้เลยนะครับผมก็เลยวันนี้ก็จะนำเสนอเมนูที่เข้ากับไทยๆก็คือผัดไทยครับผม เกี่ยวกันไหมครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วมากินเลยครับผม ไม่ต้องพูดเยอะครับ จัดการครับผม โอเค เนี่ยครับทุกคนอันนี้เป็นผัดไทยก็จะเป็นผัดไทยเนี่ย ปกติมันก็จะมีทั้งกุ้งสดทั้งเครื่องทั้งผักทั้งอะไรครับแต่อันนี้ก็คือว่าจะเป็นอ่าเป็นร้านค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับก็พวกผักเครื่องเคียงต่างๆอย่างเงี้ยครับก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็คือเขาก็จะใส่เป็นกุ้งแห้งตัวเล็กๆนะครับแต่ว่า โอ้ยขอโทษครับผักนี่คือเราไม่ได้เน้นนะครับแต่ว่า รสชาติเนี่ย สุดยอดนะครับเดี๋ยว ลองชิมให้ทุกคนได้ดู เนี่ยครับ นี่คือผมไม่ต้องปรุงเลยนะครับ อันนี้คือจากร้านก็คือ ไม่ต้องปรุง รสชาตินี่ดีมากครับขอบอกครับ ครับ เมนูนี้ต้องค่อยๆกินนะครับ เพราะว่าไม่มีน้ำซุปนะครับ กินเร็วไม่ได้นะครับกินเร็วเดี๋ยวได้ไปหาหมอครับ ติดคอครับผม เป็นผัดไทยโบราณนะครับ คนทำก็ จะค่อนข้างที่จะอายุเยอะนิดนึงครับเป็นกลุ่มพวกสวนะครับ เพราะว่ามันเป็นอ่า ร้านที่เขาตกทอดมาตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายายแล้วครับ หลายสิบปีนะครับ ขนาดปัจจุบันเนี่ยร้านที่ที่เขาทำเนี่ยก็คือคนทำนี่ก็มี เจ็ดสิบกว่าแล้วครับ คิดดูครับนานขนาดไหนรสชาตินี่คือแบบ คือไม่ต้องปรุงผมการันตีได้เลยว่าไม่ต้องปรุงครับ อร่อยมากครับ ถึงเครื่องจะน้อยแต่รสชาติไม่ต้องพูดถึง รสชาตินี่แบบ อร่อยมาก ทีแรกนะครับ ผมว่าจะเดินไป เดินไปเด็ดหัวปี ข้างบ้านนะครับ พอดี ฝนมันตกนะครับ แล้วก็ ฟ้าร้องนะครับ ก็เลย ไม่กล้าเดินออกไป ยิ่งสาบานไว้เยอะด้วยครับ ไม่คุ้มครับ คลิปนี้ก็ ผมต้องขอตัวไปเก็บผ้าก่อนนะครับ ฝนตกครับเดี๋ยวผ้าเปียกครับ สวัสดีครับ